ทางคณะกรรมการครับเราไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง เด็กคนนี้เล่นบอลขนาดนี้ครับไปชมครับ
อ๋อเด็กคนนี้
เฮ้ยตัวเล็ก
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
เดียโก้มาราโดน่าเลยนะน่ะ
เฮ้ย มีความโอ้ยแต่ละเมสซี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยตายเบรกกันอย่างนี้
นี่เขาโตขึ้นใช่ไหมล่ะ
โตแล้วโอ้ โห
เฮ้ย เบอร์นั้นเลยเหรอ
เห็นแล้วก็รู้สึกมหัศจรรย์มากว่าเฮ้ย
เนี่ย
นี่ทำไมเล่นได้เก่งขนาดนี้แต่ปรากฏว่าพอเราเช็คข้อมูลไป เด็กคนนี้ไม่ใช่คนไทยครับ
อ้าว
พ่อเป็นบราซิล แม่เป็นบราซิล
ครับ
ทีมงานพยายามอย่างสุดความสามารถครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินไปสำหรับทีมงานซุปเปอร์เทน
นี
นี่นะ
่
นี่
เขามาอยู่ที่เวทีซุปเปอร์เท็นแล้วครับเชิญครับ
Oi, meu nome é Michael Douglas, eu estudo na Ari V T A, eu tenho nove anos.
ปะพวกเรากลับ กลับเถอะแล้วจะยังไงล่ะครับเขามาพูดขนาดนี้เราควรจะกลับนะครับผม
พี่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการ
เอโตเบเซปราปเต
เดี๋ยวผมจัดการเอง
อ่ะโอเคครับพี่แมวครับ
เอาเชิญค่ะ
เจ้าซื้ออีหยัง ไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ภาษานี้เหรอ
พูดไทยได้ไหม
พูดแต่
Tá.
แน่
เฮ้
ใจหายใจคว่ำ
ย เออนึกว่าเราจะต้องเออมีล่ามคนบราซิลซะแล้ว
อ๋อเกิดที่
เกิดที่บราซิลครับ
เกิดที่บราซิล เฮ้ยพูดชัดซะด้วย
เอ่อขอให้น้องแนะนำตัวอีกทีได้ไหมครับ
Oi, meu nome é Michael Douglas Maia Cardoso, eu tenho nove anos, estudo na Ari V T A.
เออเรียนอยู่โรงเรียนอะไรวิทยา
อะไรวิทยานี่แหละเออ
เอาเอา แปลว่าอะไรอะครับ ถ้าเป็นไทย
ผมชื่อไมคอน ดักลาน้ำนาคาโดโซ ชื่อเล่นชื่อไมคอน มีเก้าปี อยู่โรงเรียนนารีวิทยาครับ
นั่นไงวิทยาถูกต้องด้วยเออ
มีวิทยาจริงๆด้วยเอ อ
ไมคอนนะเรียกไมคอนนะ
เออหนูมาจากจังหวัดอะไรลูก
อืม
มาจากลาลีครับ
โอ้เด็กลาดลี
ลาลีโอ้ยโอ้ยวัยรุ่นด้วยลาลี
เออ
เฮ้ยลาดลี
ว่ะ
ไม่พูดไทยเก่งมากแล้วคุณพ่อคุณแม่พูดไทยได้ไหม
ได้นิดหนึ่ง
ได้นิดนึง
พ่อได้นิดหนึ่งแม่ไม่ได้
อ
ไม่ได้
ื
ไมคอนพูดเก่งสุด
ม
อ๋อ
น้องด้วยครับ
มีน้องด้วยเหรอคะ
อ๋อเหรอ
น้องผู้หญิงผู้ชายลูก
ผู้หญิงครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อยัสมินครับ
จัสมินจัสมิน
จัสมินกี่ขวบแล้วลูก
น้องก็เก้าปีครับ
ฮะ
หืม
เราก็เก้าอ๋อแฝด
ฝาแฝดครับ
อ๋อเหรอ
แล้ว
อ๋อ
แล้วน้องเล่นฟุตบอลไหมฮะ
เล่นครับ
มี
แล้วเล่นเก่งแบบเราไหม
เก่งแต่ไม่เท่าหนูหรอกครับ
เอาหนู
เออ
โอ้ผมบอกต้องเรียกหนูด้วย
แล้วนี่หนูชอบเล่นบอลมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
สี่ขวบครับ
คือคนที่สอนก็น่าจะเป็นคุณพ่อถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมคุณพ่อเป็น
คุณพ่อแม่ทำอาชีพอะไรลูก
พ่อเป็นสตาฟโค้ชแม่เป็น
แม่เป็น
บ้าน
แม่เป็นแม่บ้าน
แม่บ้าน
แม่บ้านครับ
คุณพ่อเป็นโค้ชโค้ชของทีมเราเราหรือเปล่าฮะ
ใช่
ทีมอะไรฮะชื่อทีม
ราชบุรีมิตรผลครับ
ราชบุรี
อยู่ไทยพรีเมียร์ลีกนี่ราชบุรีมิตรผลแล้วคุณพ่อสมัยหนุ่มๆเขาเล่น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 ฟุตบอลกับสโมสรอะไรไหมครับ
อ๋อ
เคยเล่นให้บุรีรัมย์แล้วก็มาราชบุรีแล้วก็มาสระบุรีแล้วก็มาระยองแล้วก็มาเบิงคอก
อ๋อ
เอฟ ซี แล้วก็กลายเป็นโค้ชครับ
เออคุณพ่อทำงานกรมโยธาหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ
ย้ายถิ่นไปเรื่อยเลยถามชื่อคุณพ่อหน่อยได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อดักลาสคาร์โดโซครับ
อืม ถามไปในเรื่องฟุตบอลตอนนี้ไปฝึกกับสโมสร ราชบุรีถูกไหมฮะ แล้วโตโตขึ้นจะเล่นกับสโมสรในประเทศไทยไหมฮะ
ได้หมดครับเล่นที่ไหนได้
นี่
อยากไปไกลสูงสุดนี้เท่าไหร่ลูก
อยากไปแข่งบอลที่ประเทศ เอ่ออังกฤษครับ
สโมสรอังกฤษที่อยากไปเล่นสโมสรอะไรครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
จบ
อ้าวมา
แมนเชสเตอร์ซิตี้
โอ
ซิตี้แมน้ซี
เราแมนยูไนเต็ด
โอ้คนละ
ไม่ชอบ
อ่า
แมน
แมนยูเหรอครับ
ไม่ชอบครับ
โอ้โห้
โอ อ่านี่คุยคุยกันลำบาก
ชัดไหม
ทำไมไม่ชอบแมนยู
แล้ว
อ่อนครับ
เออเขาเคยมีเขาเคยมีสปอนเซอร์ เอ โอ เอ็น on
อ่อน
ถ้าสมมุติว่าสมมุตินะสมมุติในประเทศไทย ให้สัญชาติไทยเตะให้ประเทศไทยไหม
เตะครับ
นี่นี่
ฟังไว้นะครับผม
เออเดี๋ยว
รีบซื้อตัวเลยนะคะรีบค่ะอยากดูฝีมือแล้ว
รีบซื้อตัวนะครับ เออเนี่ยเนี่ยไอ้ที่ไม่รู้อะไอ้เหล็กๆที่ครอบๆเนี้ย
เออ
วันเนี้ยมาเตะฟุตบอลแน่นอนแล้วความฝันที่อยากได้กลับบ้านไปอะครับ
นาฬิกาให้พ่อครับ
แสดงว่า
ทำไมอะคุณพ่อไม่มีเวลาให้เรา
<laughs>
เมื่อก่อนพ่อมีนาฬิกาแต่หนูปล่อยทิ้งไว้แล้วก็หมากัดครับ
อืม
หมากัดนาฬิกา
หมากัดนาฬิกา
หมานี่เขาก็คันฟันดีจังเลย
โอ้โห
กัดไม่เลือกเลย
เอาเอาเอา
เออเว้ย
สวัสดีครับไมคอน เอ่อถ้าไปที่พรีเมียร์ลีกเล่นทีมอะไรนะลูก
ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วถ้าเกิดเจอแมนยูเรามั่นใจว่าเราจะสู้เขาได้ไหมครับ
ได้ครับ
เพราะอะไรนะครับ
อ่อนครับ
อ๋อ
แมนยูปะทะแมนซีหน่อยปะล่ะ
เอามาเลยมา
มาเลย
กติกาภารกิจแรกของเรานะครับ
ครับ
ไมคอนต้องครองบอล ให้พี่หอยแย่ง
เฮ้ยผมผมแย่งจริงนะมันจะไม่อะไรนะ
พี่แย่งจริงได้เลยแต่ว่าอย่าอย่าฟาวอย่าฟาว
อย่าฟาวนะ
อย่าฟาวอย่าผิดกติกา
ตบกระโหลกเด็กไม่ได้นะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้เพราะพ่อเขามาด้วยพ่อเขาสูงตรงนี้
เอาพ่อพ่อก็สูงเลยไม่เป็นไรครับลูกครับ
แล้วก็ผมจะมีทีมงานผมจับเวลา
ครับ
ดูว่าไมคอนจะครองบอลได้นานขนาดไหน
ครับ
ทีมงานครับขึ้นสัญญาณเวลาครับ
โอ
สู้ๆป๋าป๋าสู้
้ อะไรก็ไม่ค่อยจะมีนะ
เฮ้ยเอาจริงนะเฮ้ย
จับเวลาครับ
แต่ทรงเขาได้จริง เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห โอ้ย โอ้ย
ผ่านไปแล้วสี่สิบห้าวินาทีครับ
เอาหน่อยพี่หอยเอาหน่อย
พี่หอยครับ
ผมบอก ถ้ามันไม่ติดนะนะ ว่ามีชั่วโมงอะ
พี่หอยครับ
สุดยอดสุดยอด
เป็นไงครับ
ปรบมือให้น้องหน่อย เหลี่ยมบอลเขาดี
ครับ
เหลี่ยมบอลในการบัง
ไม่ออก
ผมไม่เด็กฮิปฮอปครับผม
อย่าหอบอย่าหอบ ครับภารกิจยังไม่จบครับ
โอเค ครับ
คือเขาครองบอลได้สี่สิบแปดวิ
ครับ
โจทย์ของเขาคือพี่จะต้องครองบอล เขาต้องแย่งเร็วกว่านั้น
ครับ
และต้องเร็วกว่าสองเท่าพี่ ไมคอนหนูมีเวลายี่สิบสี่วิต้องแย่งบอลให้ได้นะลูก เตรียมตัวนะครับ พร้อม ไปครับ
โอ้โห
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับนักกีฬา นักกีฬาผมไม่พร้อมไมคอนพี่หอยยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมผมพูดเร็วไปอีกทีนะพี่
เดี๋ยวนะครับผมว่าผมว่าต้องมีถังออกซิเจนวางไว้ข้างๆนะครับ
มันเก่งจริง
ใจลึกพี่ ใจลึก ใจลึกทีมงานครับขอเซตศูนย์ใหม่เพราะว่าห้าวิมันมันมันอาย
ที่ไม่ต้องย้ำ
พี่พี่ตรงตรงนี้เราอาจจะไม่ออกอากาศพี่เอาให้ได้นานกว่าเดิม
ไม่เชื่อหรอก คุณน่ะคุณน่ะหลอกผมมาหลายครั้งแล้ว
พี่ ครับพี่ พร้อมนะพี่นะ
ครับผม
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีไมคอนลูกแย่งบอลนะครับเตรียมตัว
มาดูกันว่า รอบนี้ พี่หอยจะครองบอลได้เกิน ห้า วินาทีหรือไม่ หรือประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยกันแน่
เริ่มครับ ตัวใหญ่กว่าบังได้เยอะครับ เวลาผ่านไปแล้วเจ็ดวินาทีครับ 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 พี่หอยครับ
ฮะ
เราเอาสิบวินี่แหละออกทีวี ผมว่าพี่หอยอ่อนให้ใช่ป่ะ
อะไรนะ
พี่อ่อนอ่อนให้เด็กป่ะ
เอาจริง
จริง
เอาจริงทุกรอบเลย
เหรอพี่คือแต่ผมว่าเลี้ยงบอลอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้โทษทักษะจริง
เออ
เอาสตรีทฟุตบอลไหม
เอาเอา
เอาโกมาตั้ง
เอ้ย
เด็กยามเด็กเก้าขวบกันพี่
ไปเอามา
เอาโกมาตั้ง
เอามาให้อายกันอีก
ให้ใครอาย
ให้เขาเนี่ยอายกันอีก
ทีมงานครับเกมสองครับสตรีทฟุตบอลครับ
สตรีทฟุตบอลเป็นโจทย์ที่เราได้เห็นทักษะเต็มๆของน้องไมคอน เพราะการแข่งขันสตรีทฟุตบอลนั้น ผู้เล่นจะได้โชว์ทักษะเฉพาะตัว ทั้งการครองบอล การหลอกล่อ และ skill ทุกอย่างที่มีของนักเตะ เพื่อที่จะผ่านฝั่งตรงข้ามเข้าทำประตูให้ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับ
ครับ
บอลนัดพิเศษระหว่างพี่หอยกับไมคอนนะครับกติกาคือใครได้สามประตูก่อนชนะนะครับ
ครับ ครับ
พร้อมนะครับ
ฮะ
เตรียมตัว สัญญาณนกหวีด ปรี๊ดเริ่มครับ
ลูกนี้เห็นกันชัดๆครับ ว่าสปีดต้นของน้องไมคอน เหนือกว่าพี่หอยชัดเจน น้องไมคอนนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์
พี่ อย่าอย่าหอบ โอกาสของเราแล้วบอลอยู่กับเราพี่เขานำเราแค่ลูกเดียวพี่
ครับผม เออ เอาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเลยด้วย
พร้อมนะครับ
ครับ
เริ่มครับ อุ้ย ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ยังไม่เข้าครับ
ใช้ลูกแบบนี้แหละ
ต้องใช้แบบนี้
อุ้ยหน่อยย่างบอลได้
โอ้ย โอ้โห
เอ๊ะ
พี่หอยครับ
ฮะ
ผมว่าเราได้เวลาเอาจริงนะพี่
เอาละครับผมเอาจริงแล้วนะ
เอา เอาจริงครับพี่พร้อมนะครับ ปรี๊ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมา
ลูกนี้พี่หอยของเรากู้ชื่อขึ้นมาได้ครับเป็นเพราะว่าน้องไมคอนเสียหลักลื่นล้มแต่ก็ต้องถือว่าพี่หอยฉวยโอกาสได้ดีครับสำหรับลูกนี้ทำให้พี่หอยตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ
คนทางบ้านแล้วจะหาว่าเขาแกล้งเด็กหรือเปล่า
เออภาพผลักหัวเด็กเห็นเห็นเลยเมื่อกี้
นี่เราเอาจริงนะพี่
ใช่
เอ่อที่ผมเห็นนี่คือว่า
เหงื่อ
<laughs> ผุดผุดเต็มศีรษะเลยครับ
เหงื่อเปี่ยมไปด้วยพลังงานครับผม
พี่ผมอย่างนี้นะ
ฮะคุณอย่าจับตัวผมสิ
ผม โอเคครับ
เหมือนจับเหมือนเหมือนจะล้มตลอดเลยฮะ
ผมมี
อย่าจับสิ
ผม import นักบอลมาช่วยพี่
เอาจริงวะ
พี่แมวครับ
มีแม่ปะ
มามาลุมเด็กพี่
โอ้โหจิตใจจิตใจมันอยู่นี่
มาลุมเด็กพี่ ลุมเด็ก
สถานการณ์ตอนนี้คือสองรุมหนึ่งครับน้องไมคอนจะทำสกอร์เพิ่มและจบเกมได้หรือไม่หรือว่าฝั่งกรรมการจะยิงประตูเพื่อตีเสมอได้เราไปลุ้นกันในสนามครับ
ไมคอนสองหนึ่งลูก
มาพี่ ไหวป่ะ
มา สัญญาณนกหวีด
เฮ้ย อ๋อเฮ้ย เฮ้ย
ไม่นับไม่นับไม่นับเรายังไม่ทันตั้งตัว
เมื่อกี้มันคืออะไรครับ เกิดอะไรขึ้น
พี่แมวเอาจริงดิเอาจริงดิ
เอาจริงนี่
เออ
เอาจริงดิพี่
เอาจริงนี่
เอาจริงเอาจริงเอาจริงจริง
ยิง
อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมนะครับเตรียมตัว นกหวีด ปรี๊ด
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โห อุ้ย
โอ้โหนี่แหละครับฟุตบอลสไตล์แซมบ้าน้องไมคอนยกบอลข้ามหัวกรรมการของเราไปแบบง่ายๆแต่น่าเสียดายครับที่ซัดลูกนี้ไปชนคาน
โห อุ้ย เอาแบบเมื่อกี้อีกลูก
ไปเลยพี่หอย
โอ้ย ต่อเลยต่อเลยลูก โอ้ย
ลูกนี้น้องไมคอนล็อกด้วยซ้าย ก่อนที่จะตัดเข้าด้านใน แล้วซัดผ่านวางขาของพี่หอยเข้าประตูไป สวยจริงๆครับ ปิดเกมที่สกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง
นักกีฬาจับมือกันครับ
เยี่ยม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 
โอ้ ย
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอด
ขอบคุณพี่หอยพี่แมวครับ
เยี่ยมครับ น้ำเปล่าน้ำเปล่าหน่อยครับเปล่า
และโจทย์ต่อไปนะครับภารกิจไมคอนภารกิจสุดท้ายครับทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
แต่ง้อว่าไม่น่าจะใช่เตะ มันจะง่ายไปนะถ้ายิงให้โดนเป้า
โอ้ยากนะ
ยากเหรอ
มันเล็ก
ทางคณะกรรมการครับเข้าสู่ภารกิจของเราภารกิจสุดท้ายครับ มีเป้าสี่เป้าครับ ท่านเลือกเลยครับเอาเป้าไหนครับ
มุมค่ะมุม
มุม
มุมไหนครับ
ซ้ายน้องค่ะใช่ค่ะ
ซ้ายน้องครับ
ซ้ายมือเราลูกสามเหลี่ยมแล้วนะครับ เตรียมตัวนะครับ ไปครับ จะทดสอบไมคอนในโจทย์นี้ก็จะธรรมดาเกินไปครับตอนนี้เป้าเหลืออยู่สามเป้าครับและเรามี เบาะนุ่ม
ครับ
นั่นน่ะสิ
ๆมีเหตุผลครับโจทย์นี้เราจะท้าทาย ไมคอนให้ overhead kick
หันหลัง
ตีลังกากลับหลังครับ เป็นท่าที่เปเล่เคยทำ แต่ว่าต้องมีคนส่งบอลให้ครับซึ่งผมเข้าใจว่า พี่แมวกับพี่หอยกำลังเหนื่อยล้าอยู่
โอ้ยถึงพรุ่งนี้เลยครับ
ครับผม ผมมีคนมาช่วยส่งบอลให้กับไมคอนนะครับขอเชิญพบกับคุณพ่อของไมคอนครับดักการ์ดคอร์โดโซครับเชิญครับคุณพ่อ
ครับผม โอ้โหตัวใหญ่อะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
How are you?
ลูกเก่งมากเลย
เก่งไหมดีไหมครับโอเค
เก่งเก่งเก่ง
good สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ะ
โอ้
อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วครับ
แปดปีแล้ว
แปดปีแล้วนี่แสดงว่าอยู่มาแปดปี
ใช่ครับ
โอ้ยนี่ขวบหนึ่งมาเมืองไทยเลย
อ่า
พ่อครับเขาบอกว่าถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยถ้ามีโอกาสได้เล่นทีมชาติไทย เขาก็จะเล่น คุณพ่อโอเคไหมอะถ้าเขาเล่นให้ทีมชาติไทย
ได้ได้ได้เล่น national team ได้ ได้ of course.
International team แล้วแล้วถ้าไม่ไม่ได้เล่นบราซิลไม่เป็นไรเหรอ
If he play the top level, I, maybe he play in Brazil, but if not, I am I be very happy if he can play in in Thai national team.
Because
Because my my heart is, is half Brazil and then half Thailand, because I, I, I live here a long time, so I, I, I hope if they can help the Thai national team, I be very happy, sure.
ไมคอน จองตัวไว้ก่อนได้ไหมจองตัวไว้ก่อนได้ไหมโอเคนะ จีบไว้ก่อนเลยนะ
สามปอนด์
ถ้าถ้ามีโอกาสเล่นในทีมชาติไทยเล่นได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ โอ้โห
ครับ
พี่หอย
ครับผม โดนแน่ฮะ
<laughs> คุณพ่อครับ โจทย์นี้คือ overhead kick
Head kick, bicycle. Okay, okay, let's go.
bicycle kick bicycle kick โอเคนะครับโอเค
Yes, come on.
เชิญครับ
ลูก overhead kick หรือ bicycle kick เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของนักฟุตบอลบราซิลครับ ซึ่งเปเล่ตำนานลูกหนังโลกก็ทำประตูจากท่านี้ได้บ่อยๆ และวันนี้น้องไมคอนนักเตะเลือดแซมบ้าจะมาโชว์การทำประตูด้วยท่านี้บนเวทีซุปเปอร์เทนครับ
โอกาส สาม ครั้งนะครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ
เฮ้ย อ
โอ้ยเฉียวีเฉียว
ไกลแล้วลูก
ไกลมาก
นิดเดียวนิดเดียว
Vamos, one more time.
เอาให้ได้เอาให้ได้
โอกาสครั้งที่สองครับ มาครับ
Agora.
เฮ้ย
Yo, yeah.
เฉียวนิดเดียวครับ
นิดเดียวนิด
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฉียวนิดเดียวครับ เฉียวนิดเดียวครับ
Come on. Vamos, Mike San, มา
โอกาสครั้งที่สามครับ ไปครับ
Agora.
โอ้ยท่านคณะกรรมการครับ
อุ้ย
มันสามทีผมขอทีที่สี่ได้ไหมครับมันยาก
ได้ครับ
ครับได้ครับ
มันยากทีมงานครับผมปรึกษาอย่างนี้ดีกว่าลูกที่สี่เนี่ยขอโปรโมชั่นพิเศษครับทีมงานมาคนหนึ่งครับมาคนหนึ่งครับ เอาเป้ามาเรียงกันสามอันใกล้ๆหน่อยครับ ไมคอนแถวไหนดีลูกอยากให้อยู่ตรงไหนลูก ตรงนี้ใช่ไหมลูกเอามาเรียงสามอันติดกันเลยครับมา ท่านคณะกรรมการครับโอกาสที่สี่ผมขอแบบนี้ครับคือโจทย์นี้ยากเกินไปจริงๆครับไมคอนเป้าไหนก็ได้ลูกประมาณนี้นะลูกนะ
Olha lá.
พร้อม
สนุกสนุก vamos.
โอเค
สนุกสนุก
ไปครับ
Alô, meu garoto!
โ
Yes, God, man.
โอ้โห very good
ทั้งสามท่านครับ รู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ครับ เด็กที่เราจีบไปแล้วครึ่งครึ่งทางว่าอาจจะเล่นให้ทีมชาติเรา
Uh, what do you want him to be in the future?
Yes, the, the dream of him and me also is to be professional in the football, you know. So they love too much to play. They very disciplined, you know. They, they, they love to go to training every day. So I hope the, the dream come be true in the future for him. Thank you.
We hope so.
Thank you, ขอบคุณครับ Thank you.
ชัวร์ชัวร์
เป็นพ่อที่ดีมาก
Yeah. สำหรับหนูนะลูก หนูเหมือน หนูมีมี gift อะเป็น talent นะลูกเป็นพรสวรรค์ที่ได้มา แต่ว่าหนูจำไว้หนึ่งอย่างว่าสวรรค์เวลาเขาให้มาเขาให้มานิดนึง คือเขาให้มาอาจจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือหนูจะต้องฝึกและฝึกและฝึกสำหรับครู หนูจะเป็นทีมชาติของไทยก็ได้ของบราซิลก็ได้ จะไปเล่นลีกไหนก็ได้ครูรู้สึกว่าหนูเป็นของขวัญของโลกอะนะคะ enjoy กับมันสนุกกับมันต่อไปนะลูกนะ ขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่แมวครับ
ครับ ผมผมว่าเด็กคนนี้ ความฝันของเขาเนี่ย เขาไปถึงฝันได้ไม่ยากเลย ที่สำคัญที่สุดหนทางที่เขาเดินไปเนี่ยเขาไม่เดินโดดเดี่ยว
ครับ
เพราะว่าเขาเดินไปกับคุณพ่อของเขาซึ่งเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นเป็นตัวอย่างที่ที่ดีสำหรับพวกเราทุกๆคน แล้วก็หวังว่า ความฝันของไมคอนนั้นเป็นจริงนะครับ และผมเชื่อว่ามันเป็นจริงแน่นอนครับ
ครับ
นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเราจีบให้ท่านครึ่งทางแล้วครับท่านจะทำอย่างไรให้น้อง ไมคอนเปลี่ยนเป็นไม้พิรมพอนของเรา เราอาจจะมีนักเตะต่างชาติที่สัญชาติไทยบ้างก็ได้นะครับลองดูเก่งมากไมคอน
ครับ
ครับขอบคุณครับ Thank you very much ขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ
คุณพ่อเนี่ยเข้าใจภาษาไทยบ้างไม่เข้าใจบ้าง เข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Football words I I can I เข้าใจกินข้าวได้ไป
ส้มส้มตำ
ส้มตำได้เข้าใจ
ต้มยำกุ้ง
อร่อยมาก
อร่อยมาก แต่ สิ่งหนึ่งที่พ่อไม่ทราบก็คือว่าความฝันที่ลูกเขามาขอเนี่ยพ่อเขาไม่ทราบ
อ๋อไม่ทราบอ่ะ
ผมแอบถามเมื่อกี้พ่อเขาไม่ทราบ ความฝันที่ไมคอนจะขอเนี่ยทั้งสามท่านว่าอย่างไรครับให้ไม่ให้ครับ
อยากเห็นนะ อยากเห็นภาพนะ
ครับ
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 พวกเราทุกคนเห็นว่าน้องไมคอนนั้น ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
Oh, yeah, meu garoto. สุดยอด man.
Please stand up. Okay. Close your eye. Close your eye.
My eyes closed, my eyes.
Okay.
Okay ครับ Hey, surprise.
พ่อไม่รู้ใช่ไหม
No.
โอเค
Can open?
Ready.
Yes. Oh, my son. Thank you, my boy. Thank you. Ah, I lose my one, huh? Ah.
Porque o Máximo deu a, o que eu tinha, né?
Ah, yeah, yeah. He say he give to me because my dog, they take the, the another one. I, I tell him to take care and then he live close to the dog. And then they go, okay, thank you very much, my son. God, my boy.
น่ารักมาก น่ารักมาก
Thank you, ขอบคุณครับ Thank you so much.
แต่มาซูเปอร์เทนเนี่ยพี่ๆ King Power บอกว่าให้พ่อแค่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีให้ไมคอนด้วย เอาหันหลังหันหลัง
Hey, oh yeah, surprise, surprise for you, my friend.
ไปส่งไป
Hey, coach. Thank you, huh? You don't forget, huh? <laughs> Gordinho. O que será, hein, mano? Oi, deve, olha, deve ser coisa boa, hein, mano?
ไมคอนหันมาได้แล้วครับ มาแล้วลูก
Que isso, meu irmão? Que isso, da branquinha, pai, da nova, mano. Vai lá pegar.
ชอบไหมลูก พี่พี่ King Power บอกว่าให้นาฬิกาพ่อต้องให้รองเท้าลูกด้วยให้ไมคอนไปฝึกฝนนะลูก แล้วก็เติบโตขึ้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะลูกไม่ว่าหนูหวังอะไรปรารถนาอะไรขอให้หนูสมหวังขอบคุณมากที่มาซูเปอร์เทนนะครับ ทั้งรองเท้าและนาฬิกากามิน มอบให้จาก King Power
Thank you ขอบคุณครับไมเคิลสวัสดีครับ Thank you.
อัจฉริยะพันจิ๋วบราซิเลียนครับน้องไมคอนครับ
ยอด
Tá bom, tá aí.
มาเนมาใส่เนมาด้วย เก่งเชื่อดิ
เออ
พ่อเขาสนุกกับการเล่นเกมเนาะ
เออ
แล้วไม่มีความเครียดไม่มีกดดัน
กดดัน
ครับ
ลูกไม่
เออพูดสนุกสนุกตอนแรกเราฟังตั้งนานนึกว่าภาษาโปรตุเกสสนุกสนุกอ๋อสนุกเขาบอกให้ลูกเขาสนุก
หนูอยากเป็นนักบอลอาชีพ และจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แล้วก็ฝึกซ้อมให้หนักที่สุดครับ หนูรักฟุตบอลเพราะว่ามันเป็นเหมือนเพื่อนตอนหนูเหงาอ่ะ หนูจะเล่นฟุตบอลแล้วก็จะสนุกมาก ไม่เหงาแล้ว
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกล จะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง